คำถามก็คือว่าความขัดแย้งในการแสดงธรรมระหว่างฆราวาสกับพระ เดี๋ยวนี้มีเยอะครับ ค่อนข้างจะดังแล้วก็ติดเทรนด์ในรายการต่างๆถามว่าแนวทางในการแก้ปัญหาเนี่ยพระสงฆ์เราควรทำอะไร หรือว่าไม่ควรทำอะไรครับอาจารย์
ถ้าพูดถึงการแสดงธรรม ฆราวาสกับนักบวช เราจะมีตอนนี้นะครับผมบอกพวกเราทั้งหลายไว้ ฆราวาสที่เขาแสดงธรรมเนี่ย เขามองเห็นว่า ผมได้สัมผัสพวกนี้ทุกกลุ่มเลยครับ แม้แต่กลุ่มของโยมเบียร์เนี่ยมันจะมาหาผมบ่อย นะครับ ผมก็ถาม เอ้ยโยม ทำไมลุกขึ้นมาแสดงธรรม เขาบอกว่า เขามองพระพวกเราว่า ไม่ลุกขึ้นทำหน้าที่ อันนี้เขาพูดอย่างนี้เลยนะ และ ไม่แสดงธรรมตามความจริงที่พระพุทธเจ้าสอน เขามองพวกเราอย่างนั้น อันนี้มุมมองเขานะยังไม่ว่าผิดหรือถูกก่อนนะ แล้วเขาบอกว่า พระมัวทำแต่กิจกรรม พิธีกรรม เขาบอกว่าทั้งที่สภาพสังคม เขาไปไกลแล้วว่า เขามีปัญหา เขามีความทุกข์ เขามีความเครียดเขามีความกุ้มปัญหาด้านเศรษฐกิจปัญหาด้านสังคมปัญหาด้านการเมืองปัญหาด้านอะไรต่าง เต็มไปหมด แล้วก็ความเครียดความกุ้มความทุกข์ของเขาถมทับขึ้นมา เข้ามาหาพระ พระไม่สอนเขาเลย ว่า จะออกจากปัญหานั้นยังไง พระทำตัวแบบเหมือนทองไม่รู้ร้อนเขา ไม่รู้ความสุขทุกข์ของสังคมเขา และ พระไม่สอนธรรมะตามพระไตรปิฎกนี่เขาพูดอย่างนี้นะ แต่ใช้โวหารปฏิภาณตามความคิดของตนเอง แต่พระไตรปิฎกว่าอีกอย่างพระก็สอนอีกอย่าง พอเขาเห็นอย่างนี้ปุ๊บเขาบอกว่า เขาไม่รอพระนะ เขาคิดมานานเลยเขาว่างั้น เขาก็เริ่มไลฟ์ตั้งแต่ไม่มีคนฟังเขาเนี่ย เอ๊ะคอนเทนต์แบบนี้ขายไม่ได้คอนเทนต์แบบนี้ขายไม่ได้เขาก็ทำทำทำจนทุกวันนี้เขาบอกคนติดตามเขาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 7-8 ล้านคน เอาเลยทีเป็นกระแสเป็นไวรัลขึ้นมาเลยที เขาบอกว่า ทีนี้ เราก็ถามว่าแล้วทำไมคนพูดกระแทกพระแรงเกิน ใช่ไหม แล้วทำไมกระแทกแรงเกิน เขาก็บอกว่า เขาไม่ได้กระแทกบุคคลนะ เขากระแทกไอ้ สังคม เขากระแทกสังคม อาจารย์ก็ถามเขาว่า คนคิดอยากจะเปลี่ยนสังคมหรือ เขาบอกว่า เขาจะทำเต็มความสามารถเขา ถ้าตายเขาก็คุ้ม ใจเขาอย่างนี้นะครับ เขาจะทำเต็มที่เลยครับยอมเอาชีวิตเข้าเดิมพัน ตายเขาก็คุ้ม เขาตายเนี่ยเขาจะไม่เสียดายชีวิตเลย ที่เขาได้ลุกขึ้นมาปลุกสังคมให้ตื่น เราก็นั่งนึกว่าเฮ้ยมันกินดีหมีไปจังไหนวะ ใช่ไหมครับ ผมยังไม่เคยเห็นพระมีพลังชีวิตขนาดนี้เลยอุบาสกอุบาสิกาพวกเรา คือเรายังไม่บอกว่าผิดถูกก่อนนะ คือพูดเรื่องความตั้งใจของเขาเนี่ยเขาได้ฮะ ความตั้งใจความเอาจริงของเขาเนี่ยเขาได้ แต่ผมมามองพวกเราเนี่ยพวกเรามีความรู้ แต่ใจเราไม่ถึง สังเกตดูไหม พวกเราด้านความรู้เนี่ยผมว่าไม่แพ้กันหรอก เราสามารถไปค้นคว้าไปอ่านไปศึกษาได้นะ แต่พวกเราขาด ความใจถึง ไม่กล้าทุ่มเทอย่างเต็มที่ เต็มความสามารถเต็มศักยภาพ ไม่รู้อะไรไปกักในความรู้สึกเราอยู่ก็ไม่รู้ ไม่กล้า ไอ้ตรงนี้ต่างหาก เราไม่กล้าจริงๆครับ ผมเห็นบางคนนะ พระบางองค์ผมไปพูดเนี่ยลุกขึ้นมาไลฟ์ พอมีคนดู 6-7 คนอยู่แค่ 4-5 วัน ลงไปนอนหมดแรง เขามาบอกว่าไม่มีคนดูพระอาจารย์ มันเป็นแบบนี้ ผมก็นั่งนึกว่าจริงด้วยเว้ย ไอ้เจ้านี้มัน ผมก็ถามนะเขาบอกเขาฝึกพูดนะครับ ฝึกพูดอ่านพระไตรปิฎกอ่านคำสอนแล้วก็มาพูดคนเดียวพูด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 อยู่งั้นแหละ จนช่ำชองจนชำนาญแล้วก็มาพูด ลองผิดลองถูกมาอย่างนี้ครับ และในที่สุดจริงๆเขาก็ กระแสมันก็ขึ้น